สวัสดีครับ ผมจิฮะ เจอกันแล้วกับช่อง Just Toy ฮะ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้มารีวิวเจ้านี่ครับผม WCF กลุ่มลูกน้องไคโด volume 2 นั่นเองครับ นี่จะเป็นยังไงสวยแค่ไหนไปดูเลยครับ กลุ่มลูกน้องไคโด volume 2 นั่นเองครับ มี 5 กล่องต่อเซตนะครับผม นี่เป็นลูกน้องไคโดนะ สำหรับเซตนี้นะครับก็ทำออกมามี 1 2 3 3 นะครับ ก็คือกลุ่มไคโด volume 1นะครับ แล้วก็ไคโดเมกาแล้วก็เป็นชุดนี้นะครับสำหรับกลุ่มโจรสลัดไคโดขอพูดคร่าวๆนะครับ ก็คือเป็นกลุ่มโจรสลัด 1 ใน 4 จักรพรรดิ คือแข็งแกร่งมากๆนะครับผมแล้วก็ลักษณะกลุ่มโจรสลัดของเขาเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่กินผลไม้ปีศาจเทียมนะครับทำให้มีพลังรูปร่างเกี่ยวกับ สัตว์ป่านะครับ สังเกตได้ว่าลูกน้องแต่ละคนเนี่ยจะเป็นแบบสัตว์ป่าทั้งนั้นเลย <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปดูโมเดลกันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงครับ ไปเลยครับ ผมขอเริ่มตัวแรกเลยนะครับ นั่นก็คือตัวของ X Drake นะครับ นี่ชุดนี้ก็เป็นเวอร์ชั่นของไฮบริดนะ ก็คือครึ่งคนครึ่งสัตว์ป่านั่นเองครับ นี่เห็นไหมครับ ซึ่งถ้าเทียบกับตัวแรกที่มีออกมาก็คือเป็นแบบเวอร์ชั่นคนธรรมดานะครับ คือตัวนี้นะฮะเห็นไหมฮะ เทียบกันนะครับ นี่ ตัวนี้คือเท่มากๆเลยครับ เรียกได้ว่าเป็นการเปิดเผยร่างไฮบริด ก็ถือว่าเป็นแบบ ทำให้เราได้รู้จักร่างไฮบริดนะที่อาจารย์แกอธิบายในการ์ตูนนะครับ ซึ่งจริงๆมันก็มีหลายร่างแล้วแหละไม่ว่าจะเป็นพวก CP9 เงี้ย ก็ถือว่าเป็นร่างไฮบริดเหมือนกันนะครับผม ตัวโมเดลนี่ทำออกมาได้แบบโอเคมากๆเป็นแอคชั่นนะครับผม โดยเฉพาะตานะแบบลงแบบชัดเจนมากเลยนะครับ นี่ X Deck ก็เป็น spy ที่มาสอดแนมกลุ่มโจรสลัดไคโดนะ สังกัดกองทัพเรืออย่างที่เราทราบๆกันนะครับผม นี่เท่มากๆเลยนะฮะ ตัวต่อไปนะครับก็อีกคนหนึ่งแล้วกันก็คือฮอกกินนะครับ นี่บาซิลฮอกกินนะครับ สำหรับร่างนี้ก็จะเด่นตรงที่ร่างเป็นหุ่นฟางนะ คือฮอกกินเนี่ยคือเขามีออกมาประมาณ 2-3 ตัวแล้ว ตัวนี้เป็นตัวที่ 3 นะครับ ซึ่งจะเป็นร่างมนุษย์ธรรมดาเปิดไพ่เปิดอะไรอย่างเงี้ย นี่แบบเนี้ย แต่ร่างนี้ก็จะเปลี่ยนแขนให้เป็นหุ่นฟางนะ ผมชอบมากเลยนะ ดูสิครับ ผมว่ามันสวยมากๆเลยนะตัวนี้นะฮอกกินนะ ก็ได้เข้ามาร่วมกับกลุ่มโจรสลัดไคโดนะ เนื่องจากว่าพ่ายแพ้นะ หลีกเลี่ยงการต่อสู้ก็เลยแบบ หักหลังเพื่อนอ่ะ <laughs> คือตอนแรกเขาเนี่ยไป สร้างกลุ่มเองนะ ก็คือมีคิด มีอาภูแล้วก็ฮอกกินนะครับ แต่พอไปเจอไคโดเข้า หนีกลัว ก็เลยยอมมาเป็นลูกน้องเพื่อความอยู่รอดนะครับ นี่ก็คือฮอกกินนะฮะ โอเคสำหรับตัวต่อไปก็คือสปีด นี่สปีดนะครับก็กินผลไม้เทียมเข้าไปนะครับเป็นผลแบบม้านะครึ่งคนครึ่งม้าเหมือนเซนทอร์แล้วก็อาวุธของเขาเหมือนจะเป็นธนูนะครับผมนี่เป็นผู้หญิงนะ โมเดลทำออกมาได้น่ารักแล้วก็สวยด้วยครับรายละเอียดดีครับอันนี้ของสปีดนะสปีดเนี่ยเป็นระดับดาราเด่นนะ ดาราเด่นนะ ผมลืมบอกฮอกกินก็เป็นดาราเด่นนะนี่เอ็กเด็กนะครับตำแหน่งในกลุ่มก็คือ6ร่องนภาก็คือแบบเก่งขึ้นกว่าดาราเด่นนะ6ร่องนภานะซึ่งจะอยู่ เลเวลเดียวกับเพจวันนะ คือ เอ็กเด็กกับเพจวันเนี่ยอยู่ระดับเดียวกันนะในตำแหน่งของกลุ่มโจรสลัดไคโดนะ ตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือตัว บาบาเวจินะตัวนี้นะนี่ กินผลพลังปีศาจเทียมช้างนะคือปล่อยพลังจากท้องพุบไว้ได้นะครับอันนี้ก็เขาเนี่ยสังกัดกับควีนนะ นี่เขาจะสังกัดกับควีนนะครับผม อยู่ที่คุก อูด้งอยู่ที่คุกอูด้งนะตัวนี้นะ ตัวนี้แบบตันๆหนักๆเลยนะครับตัวนี้ ถือว่าทำออกมาได้ดีครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเป็นแล้วก็ตัวสุดท้ายครับก็เป็น ไดฟุไกมั้งนี่ น่าจะกินผลไม้ปีศาจเทียมของแมงป่องนะเพราะว่าลักษณะดูเหมือนแบบสกอร์เปียนมากเลย ตัวนี้ก็สังกัด ใต้อานัตของ ควีนนะอยู่ในระดับดาราเด่นนะครับผมนี่ เพราะว่าเขาประจำการอยู่ที่คุกอูด้งนั่นเองฮะ โอเคครบแล้วนะ5ตัวเร็วมากๆเลยนะ ก็เดี๋ยวต่อไปเรามาจัดอันดับกันบ้างดีกว่าครับไปครับ ตัวแรกนะครับก็คือปาบานุกินะตัวนี้นะ นี่ ตัวนี้คิดว่าน่าจะถึงขั้น แรเหมือนกันนะครับ นี่ตัวนี้ครับ เพราะว่าในชุดเขาผลิตออกมาน้อยสุด แล้วก็ อีกส่วนตัวที่เหลือนะครับผมก็จะเป็น เล็กๆอะไรพวกนี้ก็คือ normal หมดครับ คือราคาแบบพอๆกันครับผมไม่แตกต่างนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับชุดนี้นะเดี๋ยวเรามาลองวางคู่กันดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไงถ้าวางครบทั้ง3เซตครับไปครับ นี่เป็นไงครับโอ้โหอย่างเท่อย่างเท่ เจ็บแต่จบครับผม3ชุดครับผม เอ้ย2ชุดกับ1ตัวใหญ่ โอเคครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเซตนี้นะฮะเรียกได้ว่าต้องมีฮะถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยนะฮะทุกคอมเมนต์ทุกไลค์เป็นกำลังใจให้เราเสมอครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ